เรื่อยๆเพราะฉะนั้นโรงเนี่ยก็จะอยู่ได้ เอ่อ สามปี
อ๋อโรงหนึ่งนี่อยู่ได้สามปี
คืออยู่จากนั้นก็ได้แต่ถ้าเราบำรุงรักษาหน่อย
ครับครับ
ถ้าเกิดมันมีสนิมตรงไหนก็แต้มแต้มสีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีบ้างนะครับ
อืมครับผม อืม
ส่วนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ทำเป็นผนังเนี่ย
อืม
ถ้าเสีย
ก็เปลี่ยนเป็นแผ่นๆไป
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นแผ่นมีขายแผ่นละร้อยหนึ่ง
อ่า อ่าใช่เปลี่ยนเป็นแผ่นๆ
ร้อยบาทเอง นะครับเราก็ทำ
เพราะว่าแผ่นหนึ่งมันก็สองเมตรสี่สิบคูณเมตรยี่สิบมั้ง
เราเราเราตัดไว้เฉพาะ เป็นเป็นเป็นแบบมีมีให้เลยมีให้เลย
อ๋อคือมีให้เลยอ๋ออ๋อ
หลังคาก็
คือมาถึงก็มามาต่อได้เลยเป็นจิ๊กซอว์
ร้อยหนึ่ง มาต่อได้เลย ดึงดึงดึง
ดึงอันนั้นออกแล้วก็เสียบใส่
ดึงคลิปออกแล้วก็ใส่ แบบน็อกดาวน์ได้เลย
โอ้ยง่ายมากเลย
แล้วเวลาติดตั้งก็ง่ายเพราะน็อกดาวน์หมด
อืม อืม
ไม่ต้องมี เอ่อสว่านเจาะขันไม่ต้องมี
อืมคือถ้าเกิดจะทำทานเองเนี่ยสบายเลย
เพราะ สบาย
เหลือไว้ไปแจกคนอื่นได้ด้วย
ก็ก็มีฮะบางลูกค้า บางรายเนี่ย ขายไปด้วย
อืม
นะฮะทำเองทานเอง
ทานเองขายไปด้วย
แจกเพื่อนบ้าน
อืม
นะครับเขาคงไม่มาขอทานบ่อยๆหรอกเขาก็ต้องขอใช่ไหมก็เดินมาขอซื้อสักหน่อยสิอะไร
<laughs> ใช่ ใช่ เออเนี่ยอ่าใช่ใช่ใช่
สักจานหนึ่งเขาก็เลยขายเลย
ขายได้ราคาไงฮะเห็ดเนี่ยโลละ
เออถ้าถ้า ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับเราขายได้กิโลหนึ่ง ประมาณร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเกิดเราทำเยอะๆแล้วไปส่งตลาดเนี่ยมันได้กิโลยี่สิบกว่าบาท
อ๋อ
เราไม่ขายเป็นกิโลใช่ไหมฮะเราทำปุ๊บเราก็
ใช่ใช่ใช่
ใส่ บางคนใส่ถุงหรือบางทีก็ใส่ถุงนะบางทีก็ใส่
ใส่เป็นเหมือนกับเป็น ใส่เป็นแพ็คแพ็คขายเป็นแพ็คแพ็คไปเลยใช่ไหม
แบบ เขาใส่เขาจะใส่ถุงพลาสติกนะฮะ
เอาพลาสติกอ่า
แล้วก็เอาใบตองรองข้างล่างสักหน่อยให้ดูเขียวๆแล้วก็เห็ดใส่
อ๋อคือทำให้ดูแบบสวยงามมีมูลค่า
สัก ครับเพราะว่า สองขีดนี่ก็ผัดได้จานใหญ่ละ
อืมเอาสองขีดอ่าสองขีดนี้ได้จานใหญ่เลย
ใช่ ใช่ไหมฮะ ได้จานใหญ่เขาสองของขีดก็ขายสามสิบบาท
อืมครับผม
ใช่ไหมฮะกิโลก็ร้อยยี่สิบบาทละ
อ๋อ โอ้ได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 ้ดีนะเนี่ย
ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า ก็มีบางคนเขาก็เขาก็ เขาก็ได้ทุนคืนนะนะฮะแต่จริงๆแล้วเราทำเนี่ยเราเพื่อ
ครับ
เพื่อให้เขา มีกิจกรรมทำมากกว่าคนคน
อืม
คน
คนคน
สูงอายุนะครับ
ปลดเกษียณเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ดีดีกว่านั่งดูทีวีทั้งวันนะ
อืมอืมอืมใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เขายังเดินออกไปดูว่าไปเก็บเห็ดมั่งมาทำนู่นทำนี่
อืม
พวกส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
มีรายได้ด้วย
นะครับมีรายได้ด้วยแล้วก็คนสูงอายุนะฮะคนเฒ่าคนแก่เขาก็มีอะไรเขานิดๆหน่อยๆเขาก็รู้สึกมีความสุข
ครับ มีทำอ่าแล้วมีไหมฮะคนที่แบบว่าโอ้โหเอาไปทำเป็นฟาร์มเห็ดเลยแบบเนี้ย
มีความสุข เออถ้าเป็นฟาร์มเห็ดนี่
สั่งไปเยอะ
ผมออกแบบให้ฟรี ผมยินดี <laughs> ไปทำให้
อ๋อไปทำได้เลยออกแบบให้ฟรี
ไปทำได้เลย ซึ่งฟาร์มเห็ดมันจะต้อง มันมันจะต้องประหยัด
ครับ
นะครับแล้วก็ใหญ่
อืม
มันต้องพอที่จะขนส่งแต่ละครั้งใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ฮะใช่
เพราะว่าค่าขนส่งมันแพง
ครับ
กิโลหนึ่งได้กำไรไม่ไม่กี่สตางค์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องออกแบบอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ย
อืม อืม
แบบในบ้านแถวสุขุมวิทเนี่ยเยอะ
อืม
ลูกค้า
อ๋อคือคือคนสูงอายุ
นะครับแถวสุขุมวิท กับ
หรือว่าคนปกติเนี่ย
คนที่มีบ้านหลังโตๆหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะเอาไปไว้ตรงมุมบ้านใต้ต้นไม้
อยากทำเห็ดกินเอง
อยากทำเห็ดทำจะทำกินเองอ่า
อ๋อย
ก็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 เป็นความสุขแล้วก็ เดี๋ยวนี้กลายเป็นที่ปรึกษา ผู้ชราไปแล้วผม
แล้วครับ
พอเช้าเช้าพอเขาเห็ดออกเยอะทำอะไรกินดี
<laughs> โอ้โหเป็นที่ปรึกษาขนาด
ฮะเพราะเพราะเพราะว่าผมก็เลยต้อง
อืม
โอนให้เอ่อมีคนหนึ่งให้ให้ให้
มีเป็นรับเรื่อง
เป็นรับเรื่องคอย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 ดูคอยคุยครับไม่งั้น
แบบนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคอยดูแลแบบผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย
ครับ บางทีมันมันหกด้านไอ้ด้านนี้มันออกเยอะอีกด้านทำไมมันออกน้อยไอ้เห็ดชนิดนี้มันสีเนี่ยมันเห็ดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องก็ก็รู้สึกตอนแรกๆมันก็สนุกดีพอนานๆเข้ามันมันมันเยอะเหมือนกันนะ
อ่า อืม ครับ เยอะละ
อย่างเยอะเยอะมันก็กลายเป็น
หลายเรื่องขึ้นมา
เป็น
เริ่มโต
คนคนเลี้ยง พ่อแม่เขาแทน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 ลูกเขา
ใช่แต่ลูกเขาอ่าครับผมอ่าเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันในช่วงที่สองต่อครับผม
ฮะ ครับ ครับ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 
กลับมาพบกับคุณปกรณ์สิทธิศักดิ์สมใจเจ้าของไอเดียกระโจมเห็ดน็อกดาวน์โมโนฮัทกันในช่วงที่ยังอยู่กับคุณปกรณ์สิทธิศักดิ์สมใจเจ้าของไอเดียกระโจมเห็ดน็อกดาวน์โมโนฮัทนะครับ ครับกลับมาคุยกันต่อนะครับ
ครับ
จากเจ้าของไอเดีย กระท่อมเห็ดเนี่ยนะฮะ
ฮะฮะฮะ
ตอนนี้เลยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดไปเลยหรือเปล่าฮะ
คือผมผมเป็นคนที่อยากรู้อะไรแล้วผมผมพยพยายามศึกษาจริงๆเลย
ศึกษา ให้เต็มที่เลย
แบบคนที่ทำเชื้อเห็ดได้ ได้ดีๆเนี่ยนะฮะเก่งๆเลยเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปอยู่กับเขาเลย
อืมไปไงไปยังไงไปกินนอนอยู่ไปขอความรู้
ไป ไปนอนไปนอนไปครับครับไปอยู่กับเขาที่บ้านเขาไปขอความรู้ไปนั่ง
แล้วเขาให้เหรอครับ
ก็คือแบบ
<laughs> ไปตีซีไปตีซี
ส่วนใหญ่พวกนี้ก็ เฮลเฮลหน่อยนะ
อ๋อ
หิ้ว ก็อยู่แบบว่า
มีเรื่อง
แกก็เหมือนกับ ห่วงวิชาเหมือนกันนะ
เหรอฮะ
ฮะแกคือคือถ้าไปหาต้องไป นัดออกมาข้างนอกไม่มาต้องไปหาที่บ้านอย่างเดียว
คือต้องไปหาที่บ้าน
แล้วเดินไปนู่นเลยหัวหัวไล่ไปนานู่นเลยเดินเดิน
เหมือนปรมาจารย์
เอารถจอดข้างนอกแล้วก็เดินที่บ้านไม่มีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ก็ต้องไปขอวิชาเขาก็ต้องเข้าไปเลยฮะเออ
ครับครับหิ้วเหล้าไปขวดหนึ่งก็โอเค
อ๋อ นึกว่าต้องไปนั่งคุกเข่าสามวันสามคืนไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เอาเอาแบ็คไปขวดหนึ่งก็โอเค
เล่าปี่ไปนะฮะหาขงเบ้ง
ครับครับเหล้าปีนี่ก็ เอาเหล้าเลย
<laughs> โอ้โห
ก็ไปนั่งคุยกันเดี๋ยวก็เขาก็
เดี๋ยวก็โอเคซีกันละ
เดี๋ยวสิกันเดี๋ยวบอกเขาก็บอก
ก็บอก แต่ดีนะฮะคือถ้าถ้าเกิดไปแล้วก็มีการถ่ายทอดวิชากันก็จะได้มาถึง
เขาบอกบอกด้วยเรารู้สึกว่าเออเขาจริงใจที่จะบอกหรือเปล่า
คนรุ่นหลัง อืม
แล้วก็พอดีเราทำอะไรที่ใหม่กว่าเขาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนกัน
ครับ อ่ะถ้ามองอีกมุมก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนอ่า
นะฮะมันก็แลกแลกเปลี่ยนกัน เขาก็ไม่เคยทำอย่างนี้
แล้วเราไปให้เขาดูไหมฮะว่า
ให้ดูฮะให้ดู
แล้วไปทำให้เขาเลยไหม
เออ
เขาสนใจไหม
เขาเขาเขาก็ได้แต่อธิบายเขาคงไม่อยากทำเพราะว่าที่บ้านเขาไม่มีไฟฟ้า
เขามีวิถีของเขา อ๋อเขาไม่มีไฟฟ้า
ครับไอ้นี่มันต้องใช้ไฟฟ้าด้วยมันอัตโนมัติใช่ไหมฮะ
อ่า อ๋อเหรอฮะใช้ไฟฟ้ายังไงฮะ
ครับ คือคือไฟฟ้าไปควบคุมสองอย่างคือหนึ่งหนึ่งเวลา
อุณหภูมิ
เวลาในการลด
อ๋อคือเรามีตั้ง
ลด
timer
timer
ไว้เวลารดน้ำ
ครับ
อัตโนมัติ
วันหนึ่งแปดครั้ง
ก็ไม่ต้องดูเลยสิ
ไม่ต้องดู
คือทำเสร็จปล่อยมันไว้อย่างนั้นมีหน้าที่ไปเก็บ
ครับ ครับ
อืม
เราก็ต้องดูความชื้นว่าไอ้ หัวพ่นหมอกเนี่ยมันมันมันสักขนาดเท่าไหร่มันจะลดอุณหภูมิได้กี่องศา
อุณหภูมิอ่า อ๋อ
เราก็ลองดูเราก็ศึกษาดูตอนแรกเราใช้ใช้เซ็นเซอร์
อืม
ไปตรวจวัดความชื้น
ครับอืม
ปรากฏว่า มันไม่ค่อยแน่นอนแล้วมันก็แพงเกินไป
ครับ
ในการที่เราจะมามาทำ
อืม
นะฮะเราก็คิดว่าใช้คนนี่แหละเซ็นเซอร์ดีที่สุด
อืม
ถ้าสมมุติว่า เข้าไปเก็บเห็ดรู้สึกว่ามันแห้งแสดงว่ามันความชื้นมันน้อยคุณก็เพิ่มระยะเวลาในการลดให้มากขึ้นหน่อยก็แค่นั้นเอง
ครับ อ๋อเท่านั้นเองแต่จริงๆก็สมควรแล้วฮะคือควรจะเข้าไปดูเอง
ก็แค่นั้นเองไม่ต้องไป ครับครับต้องดู
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเราทำเอ่อกิจการหรือจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมันต้องเข้าไปดูเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
อ๋อจริงๆผมคิดตอนแรกเนี่ยคิดว่าเหมือนกับว่าเป็นแค่กระโจมอันนึงแล้วก็เดินไปรดน้ำแล้วก็จบอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ต้อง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 
ไม่ใช่เลยนะเนี่ยคือจริงๆแล้วนี่มีเหมือนกับมีเป็นเรื่องเกี่ยวกับโอ้โหมีอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ค่อนข้างไฮเทคคือช่วยให้แบบมีความสะดวกสบายในการที่จะจะจะเลี้ยงดูเห็ดได้เหมือนกันเนี่ย
ไม่ต้องเลย ครับครับครับ สะดวกสบาย คือคือเราคิดอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า เออ เราจะทำอะไรเป็น เป็นอาชีพเสริมหรือเป็นงานอดิเรกงานเสริม
ครับ อืมอืม
ก็ไม่ควรจะเป็นต้องไปดูมันอยู่ตลอดเวลา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เหมือนกับถ้าเกิดชาวบ้านเนี่ยเขาจะไปทำอย่างเงี้ย
อืม
เราบอกเขาว่าเป็นอาชีพเสริมแต่เขาต้องมานั่งรดน้ำเห็ดรดน้ำมันก็ไม่ใช่เสริมละ
อ่าไม่ไหว
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ควรจะเสริมก็คือ
คือปล่อยไว้ได้อะ
ปล่อยไว้ได้แล้วก็เช้าก่อนจะไปลงนาไปดูนิดนึงนะฮะเย็นกลับมาดูหนึ่งหน่อยนึงพอละอันนี้เสริมถึงเรียกว่าเสริม
ไปดูนิดนึง อ่า มาดูอ่า โอ้โหนะผมผมเห็นแล้วก็ที่สำคัญหนึ่งเนี่ยเอ่อผมเห็นในในรูปอะนะครับคือมันไม่ใช่แค่เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแบบที่เราเห็นธรรมดาว่าสีแดงสีเหลืองสีเขียวเป็นปกติแต่จริงๆนี่สามารถอยากให้มีรูปอะไรเราก็ใส่ลงไปได้นะฮะถ้าผู้ชมคงจะเห็นเนี่ยในนี้ในนี้นะฮะจากที่หน้าจอเนี่ยอันนี้ก็จะมีเป็นเป็นรูปอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ บางคนก็ใส่รูปตัวเองก็มีฮะ
อ่าเป็นรูปกล้วยไม้รูปนี้
รูปรูปรูป รูปเด็กที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานเนี่ยก็เอามา
อ่า ใช่ใช่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าอย่างนี้คุณกำลังจะถามว่าจะมีไหมเนี่ยแบบเหมือนกับคนแบบใส่รูปตัวเองไปยืนแบบเอาไว้มุมบ้านขโมยเข้ามาเนี่ยตกใจ
มีมี <laughs> เอาต้องเอารูปจ่าเฉยไป
เออ แต่จะ <laughs> รูปแต่เฉยยืนอยู่ในบ้านรู้สึกอดอุ่นใจขึ้น
<laughs> จ่าเฉย เออคุณชัย
มีรูปอะไรไหมฮะรูปที่แปลกๆเลยนะที่
ผมผมผมไม่ได้อาศัยมาส่วนใหญ่ผมที่
ไม่ไม่หมายถึงว่าที่ที่เคยทำมาที่แปลกที่สุดเคยมีไหมที่แบบว่า
เขาทำอ๋อไม่ ก็คือ รูป ก็ไม่ส่วนใหญ่ก็เป็นรูปเด็กอะฮะรูปเด็กเป็นเด็กแล้วก็เป็นรูปเห็ดดอกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะดู
อ๋อเป็นคือเป็นรูปเด็กด้วย อ๋อคือจะให้รู้ว่าเนี่ยโรงเห็ด
เดี๋ยวคิดว่าเป็นป้อมยาม
<laughs> โอ้โหแล้วอ่ะอันนี้สนนราคาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดมีท่านใดสนใจ
<laughs> คือ เราติดตั้งด้วยนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเลยที่พูดมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะคืออยู่บ้านเฉยๆแล้วก็
อืม
หาพื้นที่ไว้ให้เราประมาณสองเมตรคูณสองเมตร
สองเมตรคูณสองเมตรอยู่ชัวร์นะฮะ
ครับ ครับแล้วก็
เผื่อไว้หน่อยไหมสักอีกสักห้าสิบเซนเป็นสามเมตรคูณสามเมตรอีก
เอาเก็บ <laughs> พอฮะพอพอ
พอโอเค
นะฮะแล้วก็ เอ่อถ้าอยู่ใต้ร่มไม้ชายคายิ่งดี
อืม
นะครับมันจะไม่ร้อนมาก
อ๋อเพราะมันจะช่วยในการลดอุณหภูมิ
ใช่ใช่
ครับ
นะฮะ แล้วก็แค่นั้นน่ะแล้วก็เดินเอ่อท่อน้ำมาให้ใกล้ๆครับพอเราเดิน
อืม เดินไฟ เดินท่อน้ำ กับเดินไฟนิดนึง
เราเดินให้สามเมตร
เดินให้ด้วยป่ะฮะ
เดินให้สามเมตรฟรี
โอเคเดินเดินฟรีสามเมตร
นะครับ สามเมตร
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะพยายามเลือกมุมที่มันใกล้ท่อน้ำนะท่านจะได้ฟรีตรงนั้นไปเลยนะฮะโอเคใกล้น้ำใกล้ไฟนิดนึงอ่า
<laughs> ใกล้ๆจะได้ ฟรีครับ แล้ว แล้วก็ดูนิดนึง
ครับเดินไฟฟรีได้ป่ะฮะ
ฟรีฮะฟรีฟรี
โอเคสามเมตรเหมือนกันนะฮะโอเค
ครับ คือคือคือจริงๆแล้วเนี่ย เนื่องจากว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ได้คิดจะทำธุรกิจจริงๆจังนะฮะ
อืม ครับครับ
เราทำให้เพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
พอทำแล้วมันก็ เราก็เลยเป็นแพ็กเกจเดียวกันเลยว่าคืออยากทำให้
บริการทุกอย่าง
อยากทำให้อยากทำให้
อ่า
ทั้งหมดนี้ก็สองหมื่นห้าพัน
ทั้งหมดสองหมื่นห้าพันบาท
ติดตั้งเสร็จในกรุงเทพ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย
ในกรุงเทพนะครับถ้าต่างจังหวัดก็ขอค่ารถ
อืม อ่าใช่ใช่เพราะมันต้องต้องเดินทาง
อย่างเดียว มันต้องมีคนส่งต้องคนส่งครับ
ขนส่ง โอ้จริงๆก็ไม่ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่แพงนะ
โอเคเอ่อ
คืออยู่ในคืออยู่ในราคาที่เหมาะสมอะเป็นเหตุเป็นผล
ได้ผลทางด้านจิตใจเยอะนะผมว่าได้ได้ผลคนเฒ่าคนแก่นี่ดีมากผมดูผู้ใหญ่ชอบ
ใช่ ผู้ใหญ่ชอบ อ่าเพราะว่าเขามีเวลาว่างในการที่จะแบบเหมือนกับว่าถ้ามีแบบเหมือนกับไม่รู้จะทำอะไรก็เดินมาดูเห็ดเขาเสร็จแล้วมาทำกิน
ที่เชียงใหม่ก็มี
อ่า
นะครับเอาไปใส่รีสอร์ท
ครับ
แล้วก็เอาเห็ดมาปรุงอาหาร
อ๋อ
เลี้ยงลูกค้าตอนเช้า
โอ้โหนะ
ทำแบบแบบแบบโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็มี
อือหือ
ก็เอาไป
แต่ที่พิเศษกว่านั้นที่เมื่อกี้ค้างไว้ตั้งแต่ในช่วงแรกอะฮะที่บอกว่ามีมีผู้เฒ่าผู้แก่มีเนี่ยโทรมาแล้วก็
ครับ
เหมือนกับว่าวันนี้จะทำอาหารอะไรดีเห็ดเยอะเหลือเกินใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับครับ ครับครับครับ
คือพอเกิดเหตุแบบนั้นขึ้นมานี่ได้ข่าวว่าทำเป็นเมนูเลยฮะ
ผมก็ทำเป็นเมนูเพราะปกติผมเป็นคนชอบประกอบอาหารอยู่แล้วชอบทำชอบทำอาหารทำเป็นคู่มือ
ทำเป็นคู่มือเลยคือสมมติซื้อสองหมื่นห้าเสร็จปุ๊บมีคู่มือแจกด้วย
เนี่ยฮะ นะครับมีคู่มือแจกให้เลยว่ามี
อ่าโอเค นี่ฮะ คู่มือเห็ดนะฮะคู่มือทำอาหารจากเห็ดโอ้โหนี่คือแจกเลยนะฮะ ได้ประมาณยี่สิบรายการเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัวนะฮะ ก็มีผมคร่าวๆแล้วกันฮะเห็ดชุบแป้งทอดไข่เจียวเห็ดหูหนูเห็ดสามรสเห็ดผัดพริกเหลืองอือหือเห็ดหูหนูผัดขิง
อร่อยมาก
โอ้แกงคั่วเห็ดนางรมน้ำพริกเห็ดโอ้โหพะโล้เห็ดเป๋าฮื้ออือหือไอ้พะโล้เห็ดเป๋าฮื้อนี่ยังไงฮะ
คือเอาเอาเห็ดเป๋าฮื้อด้วยจาก ดอกมันจะใหญ่แล้วหนา
ครับ
นะครับแล้วทานแล้วมันเหมือนมันกรุบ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 อะแต่ทำไปแทนเป็นเป็นแทนหมู
คือทำแบบแบบพะโล้ อืม
แทนหมูใส่ไข่
แล้วก็มีเต้าหู้เต้าหู้อะไรเหมือนปกติ
มีมีมีครับใส่ไข่
โอ้น่าสนนะเนี่ยอือหือ
แล้วก็เป็นอาหารเจ
อ๋อใช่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 
นะครับเป็นอาหารเจเราจะหลีกเลี่ยงในนี้เราจะหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์หมดเลย
ครับผม โอ้จริงๆแล้วเห็ดนี่ทำได้เยอะนะเนี่ย
เยอะฮะ
ผัดกะเพราเห็ดเห็ดหูหนูผัดพริกขิงอะไรอือหือเต็มไปหมดน้ำตกเห็ดเอออันนี้ผมก็เคยเคย
ที่ที่ ที่ที่ที่มีคนเอาไป ทำนะคือคือคือ เอ่อทางคนรู้จักกันเนี่ยนะ
ครับ
เอา น้ำพริกเห็ดไปทำขายเป็นเรื่องเป็นราวเลย
น้ำพริกเห็ดใช่ไหมฮะ
ครับเอาสูตรไปทำขายเป็นเรื่องเป็นราวขายขายดีขายดีเลย
ขายคือขายตามตลาดขายอะไรเงี้ยทั่วไปเลย
ขาย ขายแบบใส่
นะใส่กระปุกขาย
ใส่ใส่ใส่กระปุกขาย
อุ้ยเป็นกิจการ
เป็นกิจการฮะฮะฮะขายที่ที่เลมอนฟาร์ม
ใหญ่โตไปเลยนะเนี่ย อ๋อเอาใช้มาเป็นของธรรมชาติ
ของธรรมชาติ
โอ้โหนี่เป็นการเป็นการสร้างอาชีพให้เขาอีกนะเนี่ย
เขา เขาเขาเขาชอบ
แล้วแล้วเขาทำให้ให้ทำไอ้นี่ด้วยไหมให้ทำกระท่อมเห็ดให้ด้วยไหมฮะอันนั้น
เออ ทำครับทำที่บ้านก็มีอยู่ลงเขาเขาก็ทำ
เออ ก็คือทำกระท่อมเห็ดแล้วก็เหลือมาก็มาทำ
เขาเขาก็ทำขายเขาทำขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อืม
วันธรรมดาเขาไม่ขาย
โอ้ คือจริงๆแล้วนี่คืออันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ
ครับ
ทีนี้ผมกลัวเวลามันจะไม่พอไงไม่เหลือให้อีก
ครับครับ อ๋ออีกอันหนึ่งครับครับครับ
อีกอันนึงนะฮะอันนี้ก็ก็โอเคพอพอสังเขปแล้วนะฮะ
ครับ
รู้กันพอสังเขปแล้วอันนี้ตัวนี้ เก๋ไก๋มาก ไหนอุ้ยขอโทษอันนี้ เห็นไหมเนี่ยผมขออนุญาตหยิบเลยนะครับ
ครับครับได้เลยฮะ
อ่ะอันนี้ หน้าตา ตั้งชื่อว่าไงฮะอันนี้
อืม ผมกำลังหาชื่อเหมาะๆอยู่นะเพราะว่าถ้าชื่อว่าเครื่องชาร์จถ่านแบตเตอรี่เนี่ย
อ่า ผิดด้าน
มันมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือน มันไม่ค่อยแตกต่างคนจะมองไม่ออกว่าแตกต่างผมยังหาที่ชื่อเหมาะๆใคร
ใช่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 ฮะ
มีชื่อเหมาะๆส่งมาที่รายการได้เลยนะ
โอ้โหนะฮะนะฮะให้รางวัลมาฮะ <laughs> อ่าแถมให้ฟรีเครื่องหนึ่งเลยเดี๋ยวปรากฏแถวนี้คิดได้ก่อนละอือหื
<laughs> ผมจะใช้ชื่อนั้นเลยฮะ <laughs> ให้รางวัลเครื่องหนึ่งฮะ <laughs>
อ อันนี้มีคุณสมบัตินอกจากที่จะ เอ่อชาร์จคือเหมือนกับธรรมดาถ่านถ่านปกติธรรมดาเนี่ย
ครับ ครับครับ
มันชาร์จไม่ได้
ครับ
อันนี้ชาร์จได้
ครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
เออผมได้ทำการทดลองทดสอบมา สองปีละ
ครับ
แล้วก็ให้ที่มหาลัย
อืม
นะครับที่ ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือก็
ครับ พระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ขับให้เด็ก ร่วมทำ
อืม
รีเสิร์ชไปด้วยด้วยกันเด็กเรียนปริญญาโทสองคน
ช่วยอ่าอ่า ช่วยกันคิดเป็นผลงานวิ
ช่วยช่วยกัน